นอนโรงพยาบาลไหม โอ้โหที่รักที่รักกินหมู
เธอเคยเห็นเราเรื่องมากไหมเราคบกับเธอมาแล้วไม่เคยกลัวเหม็นกลัวอะไรเลยนะ
มึงใส่เสื้อกันฝนทำไม ฮะ
มันเวียนหัวเดี๋ยวพอมันกินเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเหม็น
กลัวเหม็น
ไม่ได้กลัวเหม็นเดี๋ยวมันจะ พูดแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนเรื่องมากหนูไม่ได้เรื่องตั้งแต่เราคบกับเธอมาแล้วมันเนี่ยเธอถ่ายเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนเรื่องมาก
เธอไม่ได้เรื่องมาก แต่สิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะ เขาเรียกว่าเรื่องมาก
พ่อแม่คบกับพ่อมาแม่ไม่เคยกลัวตัวเหม็นหัวเหม็นเลยนะ
จริงเหรอ
แต่นี่มันแพ้ท้องพอมันกินเสร็จแล้วมันจะเหม็นมัน มันไม่ไม่อยากให้ตัวมันมีกลิ่นเนี้ยเธอเข้าใจปะ มันกินได้แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เหม็นในสิ่งที่ตัวเองเราไม่รู้จักอธิบายไงเธอไม่เคยแพ้ท้องเธอไม่เข้าใจหรอก
กูนึกว่าจะเข้าไปห้องทดลองวิทยาศาสตร์
เรื่องมึงเนี่ย วิจัยหมูว่างั้น
เราเกรงใจเจ้าของร้านไหมเธอเจออธิบายเจ้าของร้านฟังด้วยดิ
กูจะบอกว่า
เราแพ้ท้องเราท้องอยู่แล้วเราจะอ้วก
เจ้าของร้านว่าเธอ ว่าเธอรังเกียจหมูเขา
ไม่เออเธอไปอธิบายเขาฟังหน่อยเราเกรงใจเขามากเลยอะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบนี่เขาหรือเปล่า
แต่เจ้าของร้านร้านนี้น่ารักมากเลยนะ
เออเธอไปอธิบายเขาฟังให้เราหน่อย